ใครว่านางไม่ออก นางออกแล้วนะครับ ต้นผักหวานป่า หลังจากที่เราหมกทรายไว้นะครับ เริ่มแตกออกมาแล้ว พร้อมที่จะย้ายถุงแล้ว แต่อันนี้คืออะไรมาวางไข่ตรงนี้ มันคืออะไรว่าไข่อะไรเนี่ย ไข่ขี้กระปอมบ่ ไข่ขี้กระปอมเด้นี่ ไข่ขี้กระปอม อันนี้ผักหวานนะจ๊ะ ผักหวาน เดี๋ยวเราไปดูอีกกระบะหนึ่งก่อนเนาะ นี่อีกกระบะหนึ่ง อ้าว ออกแล้วนี่วะ ดูสิ เป็นกระหยอมกระแยมเลย เดี๋ยวเราได้เวลาเราย้ายแล้วเนาะ แต่นี่ต้นอะไรวะ ถอนทิ้งดีกว่า น่าจะเป็นหญ้า ดูดิ ก็กำลังเริ่มออก เดี๋ยวย้ายใส่ถุงเลยครับ นี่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  อันนี้แตกไหมเนี่ย มันมันแตกแบบนี้ ต้องฝังไว้ก่อน ให้มันออกรากก่อน แล้วค่อยจิ้มลงดินเนาะ นางออกแล้วนะครับ ต้น